อย่าเพื่อพี่ เนี่ยมันเลือกเกิดอะไรเนาะ
นั่น
เกิดขึ้นมากก็เป็นเท่านี้เลยแม่นบ่ ครับชีวิตคนมาแน่นอน เพศที่สามก็อย่าไปรังเกียจ นะครับเป็นผู้นำของประเทศก็มี นะครับเป็นผู้สูงส่งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้บริรังเกียจครับว่าเพศที่สาม นะอยู่นี่หลายหลาย รุ่นพี่ แต่สวดสวดหยอกว่าเต้นนี่หลายจะเป็นหมอลำบ่อยากเป็นนักเต้นดี อยากเป็นหมอลำ สร้างว่าเนี่ยคอปเตอร์ เขามาสมัครว่าจะเป็นยังก็บอกหลาน
อยากเป็นหมอลำว่าสั่นครับ
อยากเป็นนางเอก
เอา อยากเป็นนางเอกลองทดสอบเสียงลองเบิ้งเอาลืมถามซื้อวางไหน
ชื่อว่าน้องวิวจ้า
ยี่หลาอยู่บ้านนี่ที
อยู่ บ้านนาอ่างจ้า
โอ
น้าอ่างอำเภอไห้น
อำเภอบึงโขงหลงจ้า
โอ้
โอ้อยู่บึงโขงหลง
คนละจังหวัดตัวนี้
ซื้อว่าน้องหยังก่อน
น้องวิวจ้า
น้องเอาซื้อเขาโรงเรียนนั่นแหละน้องหยัง
เด็กชายธีรศักดิ์โมธรรม
โอ้ที่ละสาโอ้ยบักที่ละสา
เอาอยากเป็นนางเอกลองเพลงนางเอกลองเบิ่งกันนะ
สิร้องเพลงหยังก่อน สิร้องเพลงหยัง
ผู้หญิงรักหัวใจอีสานค่ะ
ผู้หญิงหัวใจอีสาน
ตายแล้วตายเลยตาย
คือขี้สูงแต่ขี้พี่ตายสูงสูงเด็ก
ระวังตุกด้วยเจ้าตุก
มาผู้หญิงหัวใจอีสานอาจารย์ ลองใส่ดนตรีเป็นบ่
ได้ปะ
ได้บ่
เดี๋ยวสดๆเอาสดๆไป
หรือเจ้าสดๆเลย
มันจะชัดเจนเอาสดๆ
เออมาเอาสดๆก็ได้
อ่ะ
คันขี้พี่ตายมันสูงโพด
แค่ว่าสูงก็ไม่ได้ก็ได้เอา
เอามาไป
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอ้ ละนอ ลูกสาวอีแม่ พ่อ คนนี้ยังมี ยี่ห้อ อีสาน
เนี่ย
น้ำคงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียวฮีตของโบราณ โอบกอดหัวใจ อีสานบ่มี มือปล่อย
ว้าสดๆจังหวะกันนะพี่น้อง ว่าแม่นนักร้องมืออาชีพ
บึงโขงหลงทรงเขาประกวด
มีเสียงเงียบแหบจนเอาท่อนเอาแบบหมอลำเราเบิ่งกันนะ
เอาล่ำเป็นบ่เอาแบบล่ำ
ต้องทดลองเสียงเด้ เอาแบบหมอลำ
เป็นบ่เอาแบบหมอล่ำ ได้บ่ ล่ำเป็นบ่
ห้อยเอียงเอาห้อยก่อน
ล่ำเป็นล่ำลงดูล่ำอันไหน
เอา
สาวยโสธรใจ อ่อนอยู่น้ำตาไหล เคยเดินยังไงปีกายงานบุญบั้งไฟ วิม นส่วนแทน แงนเบิ่งองค์หน้าผู้องค์พันภาคแต่บ่เห็นแฟนอยากถูกหัวใจ ใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแกน เด ใจ พังพัง
สดๆจังหวะนะครับ
อี
ขนาดขึ้นเวทีใหม่ด้วยเนี่ย
นั่นแล้ว
แสดงว่าต้องมีประสบการณ์แน่นอน
ต้องมีประสบการณ์ให้ถามซะก่อนมากมือนี่มากกับไผ
วันนี้มากับคุณครูค่ะ
โอ้มากับคุณครู ผู้ใดแต่งหน้าให้
คุณครู
แม่น้อยค่ะ
หน่อยไหนป่ะเนี่ย
แม่น้อยศิลปินผู้ไทยค่ะ
โอมน้อยวันนี้ดา
หน่อยวัดนิดาแต่งหน้าให้ป้าดมาเก่งแต่จะเป็นหมอลำกีฬา
เป็น
ค่ะ
เรียนอยู่ปอไหนเนี่ย
หมอลำ
เรียนอยู่ป.6 จ้า
12 ปี
มีพ่อมีแม่บ่ พ่อแม่อยู่น้ำกันบ่ อยู่น้ำไผ
แยกทางกันจ้า
พ่อแม่แยกทาง
กัน
แล้วอีหลาอยู่น้ำไผบัดนี้
อยู่น้ำยาค่ะ
อยู่น้ำยายาเป็นผู้เลี้ยง
อยู่น้ำยา โอ้ยเนาะ
เอา
วาสนาพญาวีคือสักคือบ่แต่แนวจังซี่เถอะเนาะเนาะ
นั่น
80% มาสมัครมีตั้งแต่คนกบามีตั้งแต่พ่อแม่นี้จากกัน
ศิลปะ
กันว่าตายป๋าก็แยกทางกัน
แยกทางกัน
วาสนาหนึ่งบักอยู่ข้างๆกัน
อันนั้นก็แยกทางกันคือกันว่าอยากบอกเรียกแม่เพิ่นเพิ่นเสียหายเพิ่นบอก
เอาอยากเป็นแท้ไหมหมอ
อยากเป็นแท้
แท้จ้า
เอาเดี๋ยวสิลงพิจารณาเด้อไป
แท้จ้ะ
จ้า
ลงไปข้างล่าง
พี่น้องปรบมือให้น้องแน
ลงมือจังหวะนี่
พี่น้องครับ
้ มีเสียงแหบมีเสน่ห์เนาะ
บิดแหบเกิดมาเสียงมีเสน่ห์นะครับ
แมน แมนว่าเป็นไข่เหมือนกัน
ครับ
อ่ะ
มาจากเมืองของหลวงเอาพี่น้องเอา